กลับมานะครับกับคลิปที่2ของการเขียนรูปตัดนะครับ เราจะมาเริ่มเขียนแบบขยายบันไดหรือแบบของบันไดหรือขั้นบันไดนะครับที่ ทุกคนขอมาเนาะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า บันไดของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขั้น นะครับหรือในแปลนบันไดที่เราเขียนไปแล้วเนี่ยตามแบบมันมีทั้งหมดกี่ขั้นนะครับเราเขียนไปทั้งหมดกี่ขั้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับรวมตรงนี้ด้วยเป็น18นะครับรวมเนี่ยพื้นชั้นบนเนี่ยเป็น18นะครับทีนี้18ได้ยังไงนะครับมันเป็น18ได้อย่างไรนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า18ได้อย่างไรพื้นถึงพื้นชั้น1ถึงพื้นชั้น2เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ จากรูปตัดที่เราเขียนไปตอนแรกนะฮะ พื้นชั้น1นะครับ พื้นชั้นนี้นะ จนถึงพื้นชั้น2เนี่ยอยู่ที่ เอาตัวเลขบนลบตัวเลขล่างนะถ้าลบอย่างนี้ก็จะช้าใช่ไหมเราก็มาดูตรงนี้นี่ นะครับมันคือ 3.15 เมตรโอเคนะครับเรารู้แล้วว่าพื้นชั้น1ถึงพื้นชั้น2เนี่ยห่างกันอยู่ที่ 3.15 เมตรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ 3.15 เมตรอ่ะจำไว้ก่อนนะ 3.15 เมตรนะครับ 3.15 เมตรนะฮะทีนี้นะครับ เราจะมาเขียนกันแล้วให้เราไป Copy ครับ Copy แบบบันไดแปลนบันไดที่เราทำไว้ตามแบบเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่าอ่ะเอา Copy มาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะหรือเราจะไม่ Copy เลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองวิธีที่ไม่ Copy เลยแล้วกันนะฮะ ให้เรามาขีดเส้นตรงนี้1เส้น นะครับเส้นตรงนี้1เส้น เมื่อกี้บอกว่าพื้นชั้น1ถึงพื้นชั้น2ห่างกันอยู่ที่ 3.15 นะครับ 3.15 เมตรย้อนดูเอานะ 3.15 เมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้ห่างกันอยู่ที่ 3.15 เมตร ชั้น1และชั้น2นะฮะ 3.15 เมตร เห็นไหม 3.15 เมตรนะครับ ทีนี้ บันไดจะมีกี่ขั้น 3.15 เมตรลองหาให้ได้ตามจำนวนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบันไดเนี่ย ความสูงของลูกตั้งเนี่ยลูกตั้งกับลูกนอนคือตัวนี้นะฮะลองวางให้ดูคร่าวๆลูกตั้งนะครับนี่คือลูกตั้งนี่คือลูกนอน นะลูกตั้งแล้วก็ลูกนอนอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าสเกลนะ เท้าของคนเวลาที่เดินมาเหยียบเนี่ยจะอยู่อย่างนี้ นะเท้าของคนเดินมาเหยียบอยู่อย่างนี้นะครับ เขาบอกไว้ว่าอย่าให้เกิน20เซนนะครับต่ำสุด15หรือ10ได้หมดครับตามวัดเราอาจจะเคยเห็นบันไดที่มีแบบความสูงของลูกตั้งเนี่ย ที่ แบบค่อนข้างจะ ตื้นมากนะครับหรือว่ามันเตี้ยมากอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่การดีไซน์ แต่ ณวันนี้นะครับเราจะเขียนในลูกตั้งที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ18 15ถึง18เพราะถ้า20มันจะดูสูงจนเกินไปนะฮะเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ18เป็นพื้นที่ที่ เป็นระยะที่น่าจะเดินได้อย่างสบายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองใช้อยู่ที่ประมาณ 3.15 นะครับ 3.15 หาร น่าจะให้ลงอยู่ที่ประมาณ18ขั้น นะครับตามแบบที่เรามีมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้ได้ขั้นละ 18 ก็ได้ลองดูนะครับ Copy ขึ้นไป 18 ไม่มีผิดนะครับ 0.18 ขั้นที่ 1 Copy ไปอีก Copy ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไปใช้วิธีการ Copy ขึ้นไปอย่างนี้นะ ดูซิว่าจะได้กี่ขั้นนะครับจะไปจบพอดีไหมนะลองดูนะ โอเคเปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ สีเขียว อ่ะ จะไปลงพอดีที่เส้น 3.15 ไหม เห็นไหมครับไม่ลงนะครับไม่ลงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้สัก18ขั้นนะครับเราต้องเอา นะครับ 3.15 ตั้งนะครับ 3.15 ตั้ง ผมพิมพ์เครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อนนะ 3.15 หาร 18 Enter ข้างล่างนี้นะครับจะบอกว่าต้องใช้ อยู่ที่ต่อขั้นนะอยู่ที่ 0.175 ขั้นครับ 0.175 ขั้นก็คือ 17.5 เซนติเมตร โอเคลองใช้ดูตามนี้นะ 0.175 Copy เลย คิดว่าน่าจะลงล็อกพอดีนะครับเพราะว่าเราได้แอบดูแบบมาแล้ว นะ 0.175 นะครับ Copy ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าขี้เกียจก็ใช้วิธีการรวบแล้วก็ Copy เลย โอ้ Copy ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซูมดูใกล้ๆ ครับ โอ้ลงล็อกพอดีนะครับตามแบบเป๊ะเลยนะครับเราไปลอกมาแล้วนะทีนี้อ่ะเรามาดูกันว่าแล้วลูกนอนล่ะเราจะให้เท่าไหร่ลูกนอนก็คือพื้นที่ตรงที่ เท้าไปเหยียบน่ะ เท้าไปเหยียบนะหรือที่เราเห็นในแปลนนั่นแหละครับที่เราเขียนไป พื้นที่ตรงนี้ฮะ ที่เท้าไปเหยียบเนี่ยนะ ก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับตรงนี้นะจนถึงตรงนี้นะครับตรงนี้คือพื้นที่ที่เท้าวางเหยียบเนี่ยจะเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับอย่าให้น้อยกว่า25 22เซนนะอย่าให้น้อยกว่า 22.5 เซน เราก็ตีลงมาเลยอย่างนี้เลยนะครับตีตัดลงมาอย่างนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะก็ copy ไปเลยอยากได้เท่าไหร่อ่ะ แต่ในแบบที่เราเคยเขียนกันไปเมื่อวันก่อนนะครับอยู่ที่ 0.25 โอเคทีนี้เรา copy ไปได้เลยครับ copy ไป 0.25 0.25 copy ไปเลย ไปเรื่อยๆให้ได้18ขั้น18ช่อง1 2 3ละ4 5 6 โอ้ย6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 16 17 18 18เส้นอย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยวจะงง ก็จะตัดกันอยู่อย่างนี้ฮะ นะครับ18ขั้นทีนี้ของเรามันเป็นบันไดทางเดียวที่ไม่ได้เป็นบันไดแบบบันไดตัวยูแบบเดินขึ้นแล้วก็พับอีกนะครับไม่เป็นบันไดพับนะ เราก็จะขึ้นไปได้เลยนะครับขึ้นไปได้เลยอ่ะทีนี้เวลาเราเขียนนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกเลยขั้นแรกตรงนี้ ใช้คำสั่ง polyline ครับ polyline นะครับ ต่อไต่ขึ้นไปเลยครับคลิกไปเรื่อยๆตรงที่มันเป็นจุดตัดนะคลิกไปเรื่อยๆนะครับสังเกตจะเห็นเส้นสีแดง นะครับสังเกตจะเห็นเส้นสีแดงเริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงอันสุดท้ายนะครับ ไม่ยากเห็นไหมบันไดไม่ยากนะครับขอให้เรารู้ว่าลูกตั้งลูกนอนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะแล้วเราก็ เขียนเป็นตารางอย่างนี้ไว้นะครับถ้าเป็นบันไดพับ มันก็แค่พับขึ้นไปครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะจะมีคลิปตัวอย่างของอาจารย์ท่านอื่นนะครับที่เขาทำไว้ก็จะเอาให้ดู นะครับ หรือคุณสามารถ search จาก YouTube ได้เลยนะครับอ่ะคุณจะสังเกตเห็นเส้นสีแดงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะไต่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ท้องบันไดจะทำยังไงล่ะ นะ ไม่ยากอีกเช่นกันนะครับไม่ยากอีกเช่นกัน อย่าลืมนะอย่าลืมเปลี่ยนสีเส้นพวกนี้ให้เป็นสีเทานะ ผมลองเปลี่ยนให้ดูก่อนมันจะเป็นแบบไหนนะ สี เปลี่ยนให้เป็นสี เส้นล่างนะ เส้นสีแดงก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โทษที เส้นสีแดงจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ท้องบันไดต้องเท่าไหร่ ท้องบันไดต้องเท่าไหร่ให้เราขีดจากเส้นนี้ครับลงมานี่ได้เลย แต่ความจริงแล้วท้องบันไดไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะต้องมีความห่างของตรงนี้นะครับใช้คำสั่ง offset ครับ offset จิ้มพื้นที่ว่างเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ 0.2 ได้ไหม แล้วก็ลบทิ้งหนาไปนะครับหนาไปความจริงแล้ว offset เนี่ยความหนาของท้องบันไดเนี่ยอยู่ที่ 0.1 ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับจะพอดีอย่างนี้นะ ดูตัวอย่างครับเห็นไหมมันจะใกล้เคียงกันอย่างนี้นะครับความหนาของท้องบันไดอยู่ที่ 0.1 แต่ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับให้ไปดูแบบขยายบันได ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ นะครับ จะให้ไว้เห็นไหมเขาบอกว่าจากมุมนี้นะครับจนถึงตรงนี้อยู่ที่ 0.15 เดี๋ยวเราไปแก้ไข ไม่เป็นไร แก้ไขได้นะครับ โอเค กลับผิดแล้วต้องกลับไปแก้ไขให้ตรงตามแบบวิศวกรนะครับ 0.15 จิ้ม เลื่อนออกมาทีนี้จบครับ ตรงนี้ปลายนี้ก็ต่อกันครับต่อกัน ตรงนี้ลบทิ้งได้ก็ลบครับยืดหดได้เอาเลยครับ ทีนี้ตรงนี้ทำยังไงนะทีนี้ตรงนี้เราก็เอาปลายชนปลายไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขเอาหน้างานนะครับ ทีนี้อย่าลืมต้องรวบให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเลือกทั้งหมดของบันไดนะครับแล้วก็พิมพ์ JOIN นะครับแล้วก็ enter จะกลายเป็นบันไดชิ้นเดียวกันทีนี้เราก็นำเอาบันไดนี้ไปใช้ ในรูปตัดแบบนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนราวบันไดนะครับคุณก็ดีไซน์เองได้นะครับคุณก็ดีไซน์เองต่อได้เลยนะครับแล้วก็ดูรูปแบบการเขียนต่างๆของบันได อย่างนี้ได้เลยนะครับใช้วิธีการ offset copy นะครับในการทำลองเขียนดูนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ราวบันไดความสูงอยู่ที่ ตรงนี้นะ1เมตรนะฮะ1เมตรนะฮะนะผมก็ ผมวัดระยะจริงๆให้ดูเลยนะครับคุณก็ดราฟดูนะครับ นะลองดูนะครับวิธีนี้ไม่ยากเนาะการทำบันไดไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งภาพ ตรงนี้ไว้ให้นะครับเผื่อใครจะนำไปศึกษาได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเป็นข้างหลังนะมาลบทิ้งไปก่อน นะครับ หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเขียนแบบเต็มระบบและนำไปใช้ในแบบขยายบันไดด้วยนะครับ เราจะเป็นจะต้องมีรูปนี้อยู่ด้วยนะฮะ แต่ถ้าให้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้ละเอียดขึ้นมานิดนึง เขาก็จะมีการบอกของ ราวบันได นะครับ ราวบันไดบอกเข้ามาอีกนะครับ รายละเอียดของมัน นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพลอตเป็น PDF ให้นะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเขียนขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นงาน detail แล้วนะ แต่เราก็ถ้าให้ดีก็เขียนไว้ก็ได้นะครับ ตามที่เราออกแบบนะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองดูที่ว่าเอาเส้นที่เราใส่ทำไว้เนี่ย เอาไปทาบกับของจริงที่เขาทำกันเมื่อกี้นะครับ ได้ไหม ทาบเลย ปั๊บ นี่เห็นไหม ถ้าได้มันจะพอดีเป๊ะกันเลย เห็นไหมครับ จะพอดีกันอย่างนี้เลย นะฮะ copy กัน เห็นไหมฮะนะถ้าได้เนี่ยมันจะลงล็อกกันพอดีเลย ขั้นแต่ละขั้นเส้นจะลงกันหมดเลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ลองทำวิธีแบบนี้ดูก็ได้นะฮะ กลับก่อนไปก่อน งง อย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค นะ ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ไม่ยาก ติดปัญหาตรงไหน ถามมาในกลุ่ม LINE ได้เลยนะครับ จะตอบให้